สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมีแว่นกันแดดอีกหนึ่งตัวนะครับ จะมารีวิวให้รับชมกันนะครับ คือแว่นกันแดดตัวนี้เนี่ยเป็นแว่นกันแดดนะครับ ยี่ห้อ Wiley X นะครับ เป็นเป็น Wiley X รุ่นอ่า Saint ALT นะครับตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์ Changeable นะครับ ในกล้อง มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ พอดีมันเป็นแสงสะท้อนนะครับอันนี้นะฮะตัวหนังสืออาจจะกลับด้านกันนะครับ เป็นซีรีส์ Changeable ก็คือ ถอดเลนส์ได้นะครับอ่าเป็นรุ่น Saint ALT นะครับ Metal Back Frame นะครับ แล้วก็เป็น Grey Lens Grey Lens นะครับ เป็นสีเทานะครับ กล่องเขาก็จะมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ พอเปิดกล่องออกมาเนี่ย ก็จะเป็นกล่องใส่แว่นนะครับ เป็น hard case นะครับ เป็นกล่องใส่แว่นแบบแข็งนะครับ ด้านในเขาก็จะมีแว่นตานะครับ ซึ่งผมเอาเอาออกไปแล้วนะครับ มีแว่นตานะครับ มีสายคล้องแว่นนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับอ่ะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัว hard case ของเขานะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะครับเอ่อเป็นสติกเกอร์ของ Wiley X นะครับมา ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวแว่นตากันแดดกันนะครับมา อันนี้คือแว่นกันแดดอ่า Saint ALT นะครับ มันก็จะสะท้อนนะครับ บนโต๊ะผมก็จะค่อนข้างรกนิดนึงนะครับอ่าเป็นแว่นกันแดดของประเทศอเมริกานะครับ เป็นแว่นกันแดดที่เป็นเลนส์ safety ด้วยนะครับ ตัวนี้เลนส์ safety คืออะไร เลนส์ safety ก็คือเป็นเลนส์ที่สามารถป้องกันสะเก็ดนะครับ จะเรียกว่าเลนส์ safety นะครับอ่าตัวนี้มันมีข้อดีอย่างไรนะครับ คือ หนึ่ง มันเป็นแว่นกันแดดที่มันป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อ่าเปอร์เซ็นต์แสงส่องผ่านเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่คือแสงผ่านได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานในแสงแดดจ้าๆเนี่ย ตัวนี้มันตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็เป็นแว่นอ่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็น Saint รุ่นอ่า Saint ALT นะครับ ALT คือเป็นแว่นรุ่นใหม่ของ Wiley X นะครับ ที่เพิ่งจะออกมาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่าข้อดีของตัวนี้ก็คือมันพัฒนาขึ้นนะครับ ให้มันเหมาะสมกับโครงหน้าคนเอเชียนะครับ คนเอเชียคืออะไร คนเอเชียก็คือเป็นคนที่ไม่มีดั้งนะครับ ผมผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ เอเชียก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดั้งนะครับ แล้วก็มีโหนกแก้มสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าแว่น Saint ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวเลนส์นะครับ เขาทำให้มัน เว้าขึ้นนะครับ ทำให้มันไม่สัมผัสกับโหนกแก้มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้สั่งมาเป็นตัวแรกนะครับของเออไม่ใช่เป็นตัวที่สองของยี่ห้อ Wiley X นะคือตัวแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่ารุ่นแรกเลยผมสั่งอ่า Wiley X รุ่น Guard ไปนะครับ Wiley X Guard เนี่ยมันก็เป็นแว่นซีรีส์ Changeable เหมือนกัน ก็คือสามารถจะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ สลับเลนส์ได้ ซึ่งตัวนั้นที่ผมสั่งไปเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ตอนนี้ผมส่งคืนทางร้านไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว Saint ALT ตัวนี้กลับมานะครับอ่าไอตัวเจ้า Wiley X Guard นะครับ ปัญหาที่ผมเจอก็คือหน้าเลนส์นะครับเขาเป็นหน้าเลนส์ที่กว้างนะครับ ทางนี้กว้างถูกไหมเป็นหน้าเลนส์ที่สูงนะครับ เป็นเลนส์เป็นเลนส์ที่มีขนาดใหญ่อะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ เมื่อผมใส่ไปแล้วเนี่ย ปัญหาที่ผมเจอกับ Wiley X Guard นะครับ ก็คือบริเวณส่วนนี้ของเลนส์นะครับ มันติดโหนกแก้มผมเลยนะครับ แล้วก็ตัวแป้นรองจมูกเนี่ยมันยกลอยขึ้นมาเลยนะครับ มันไม่ได้สัมผัสกับจมูกผมเลยนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่ผิดคาดมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าแว่น Wiley X ตัวนี้เนี่ยผมสั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับ เพราะว่าแถวแถวบ้านที่ผมอยู่นะครับ มันไม่ได้มีแว่นยี่ห้อนี้ขายนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัว Saint ALT ซึ่งประทับใจมากๆนะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้รับชมกันนะครับ ว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือ มันเป็นแว่นที่ใส่แล้วค่อนข้างสบายหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าใส่แล้วสบายหน้ามากๆ แล้วก็ขาแว่นเนี่ยมันกระชับมากๆนะครับ ค่อนข้างกระชับเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้มีมาตรฐานผ่านมาตรฐานการกระแทกมาตรฐานอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับ สามารถหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะครับสำหรับเจ้าข้อมูลแว่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแว่นนะครับ เป็นแว่นที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเลนส์นะครับ มันไม่ได้บิดเบือนภาพ บิดเบือนภาพคืออะไร บิดเบือนภาพก็คือเมื่อผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ เมื่อผมยกแว่นขึ้นนะครับ ภาพทุกอย่างที่ผมมองเห็นนะครับ เมื่อตอนอ่ายังไม่ใส่แว่นและใส่แว่นนะครับ ผลปรากฏคือภาพไม่เกิดการขยับนะครับ ภาพไม่เกิดการขยับมันหมายความว่าค่าการบิดเบือนภาพมันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ยภาพมันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากการที่เรามองด้วยตาเปล่านะฮะ อ่า แล้วก็ไออีกที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือมันเป็นเลนส์ safety นะครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบการขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะใส่แว่นกันแดดนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยใส่แล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าถ้ามีสะเก็ดอะไรกระเด็นมา ตัวแว่นตัวนี้มันจะปกป้องดวงตาผมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้ก็ ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับใครที่มองหาแว่นตากันแดดรุ่น Wiley X Saint ALT นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าคุณเป็นคนเอเชียนะครับ ใส่ได้แน่นอนไม่ติดโหนกแก้มตรงนี้แน่ๆนะครับ ใส่ได้สบายมากนะครับ แล้วก็เป็นแว่นที่ผมรู้สึกว่าจากแว่นกันแดดหลายๆตัวที่ผมใส่นะครับ ตัวนี้ใส่แล้วมันมองภาพได้ค่อนข้างสบายนะครับ ในกลุ่มเลนส์ปกติที่ไม่ใช่เลนส์โพลาไรซ์นะครับอ่าก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแว่นกันแดดดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็แนะนำ Wiley X นะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ขอบคุณครับ